กินได้ค่ะนี่ อันนี้ก็กินได้ เอาวันนี้ตาย เอาเขาเพิ่งกินกันเมื่อกี้ค่ะ แต่นี่ไม่เอา โอเค หอยชักตีนแล้วก็ หอยอะไร หอยสัง จ้ะ นี่ก็คือลูกหอยชักตีนจ้ะ ตัวเล็กมากเลย ปล่อยค่ะ ตัวเล็กเราก็ปล่อยเนาะ ให้เขาตัวใหญ่ พอย่อมๆแล้วเราค่อยเลือกเอาเนาะ นี่ ถ้าเอาตัวเล็กตัวใหญ่หมดพัน สูญพันธุ์ ไม่มีกิน ไม่มีให้ลูกให้หลานกินเนาะ ครั้งที่แล้วเวลาถ่ายก็ตาก็มัวแต่ดูแต่หอยจ้ะ พอไปดูคลิปตัวเองที่บ้านโอ้ยไม่เอาดีกว่า เห็นแต่มือไม่เห็นหอย เออ พามาเก็บหอยแต่เห็นแต่มือ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้หอยชักตีนนะคะ นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เราเอาจ้ะ อันนี้สองตัวเลยจ้ะ ธรรมดาว่าจะเดินเลาะไปทางนั้นจ้ะ แต่ลองเดินสวนน้ำขึ้นมาก่อน ก็สวนน้ำก็ถือว่าโชคดี นี่จ้ะ หอยชักตีน นี่ ตัวไหนเมื่อกี้โอ้ยแป๊บนะคะ นี่อะไร เดี๋ยวเห็นอะไรเดินเหยียบหรือเปล่า หอยสัง โอเคหอยสังก็เอาจ้ะ อันนี้เป็นหอยแครงขนค่ะตัวอ้วนดี เอาอ้วนอย่างนี้ก็เอา ฝั่งนู้นก็มีคนจ้ะ วันนี้ Weemon Bansuon มาเร็วหน่อยจ้ะ บอกสามี เธอฉันอยากกินหอยวันนี้จะลงไปหาหอยสักหน่อยเอามาทิ้งไว้ หาดหน่อย นี่จ้ะ เดี๋ยวหาใกล้มืดแล้วค่อยโทรให้แกมารับจ้ะ นี่จ้ะ เอาไปก็จะไปแช่น้ำสักคืนหนึ่งก่อนจ้ะ เอาน้ำเค็มไปด้วย น้ำเค็มเตรียมเอาไว้ตลอด ถ้าวันไหนจะไปหาหอยจะได้มีน้ำแช่ไว้ พรางตัวดีมากๆเลย ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะหอยสังประมาณนี้ นี่จ้ะ สังเดี๋ยวจะลงไปทางนู้นเลยจ้ะที่มือชี้ไปเมื่อกี้เนาะ คนเขาเริ่มมาแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นแล้วจ้ะ วันนี้น้ำลงเต็มที่4 โมง อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงจ้ะ แต่ก็ไม่เอาถือว่ายังเล็กอยู่จ้ะ นี่บางคนเขาก็เก็บนะเนี่ยแต่ว่าวิมลไม่เอา นี่จะเอาไปแอบ แอบคนไปจ้ะสักหน่อยนึง แอบตรงไหนดีอะ เดี๋ยวหาที่แอบให้เขาก่อนนะคะแป๊บนึง โอเค Diese ist klein, lasse frei, aber ich gerne noch die verstecken, ein paar Leute nehmen. นี่จ้ะแอบเข้าไว้ตรงเนี้ย รอให้เขาโต อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยัง ถือว่าเล็กค่ะวิมลประสงค์เขาจะไม่เอานะคะเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวหาที่แอบเขาเหมือนเดิมจ้ะ Lasse suche Blatt wieder verstecken, der ist nicht so groß. หอยสัง Der ist groß, das ist andere Muschel. หอยสัง Nice baby. Okay. Gut verstecken. <laughs> Diese okay. นี่เอาจ้ะ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อฮะไม่มีชีวิตจ้ะนี่ นะปูเสฉวน นี่ นี่จ้ะทุกคน อันนี้ก็คือที่ไปหาเมื่อวานตอนเย็นเนาะจ้ะ นี่หอยชักตีนนะคะ ได้มาพอกินค่ะ ได้ประมาณ 2-3 ชนิด จะมีหอยชักตีน แล้วก็หอยแครงนิดหน่อยจ้ะ หอยสัง หอยแครงขน แล้วก็ปู ปูม้าได้มาตัวหนึ่ง ตัวอื่นก็คือปูหิน นี่จ้ะ ก็วิมลก็จะเอาน้ำเค็มมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนไม่มีน้ำเค็มก็ใช้น้ำเปล่าน้ำฝน ผสมเกลือให้เขาออกเค็มๆ คล้ายๆทะเลนะคะ แล้วก็เอาพริกแห้ง วิมลคิดว่าเป็นพริกแห้งเป็นผล แล้วมาฉีกใส่สัก 2-3 เม็ด จะได้ผลกว่าพริกผงนะคะ เพราะว่าเคยลองพริกผงแล้ว เขายังขายไม่หมด นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำมาเยอะนะคะ ใส่น้ำพอปริมปริมเปลือกหอยเนาะ เขาจะได้ดีดตัวมา แล้วก็เอาลมแล้วก็คายดินออกจ้ะ ถ้าเกิดเอาท่วมเลยเขาจะไม่มีลม เวลาเขาโดนพริกโดนอะไรเงี้ย เขาไม่มีลมแล้วเขาจะหมดแรงตายเร็วจ้ะ ก็ดูค่อนข้างที่จะทรมานสัตว์เนาะ แต่ว่าเราก็อยากกินแบบไม่มีทรายไม่มีดินเยอะที่สุดเนาะ อยากจะกินแบบว่าไม่ให้โดนเลยยิ่งดี อร่อยค่ะเนื้อเขา นี่จ้ะ อันนี้คือหอยชักตีนนะคะ นี่เขาก็จะคายดินมาเยอะค่ะ เห็นอยู่ นี่ อย่างเช่นตัวเนี้ย นี่จ้ะ นี่เช่นตัวเนี้ย นี่ เป็นก้อนๆ เขา พวกดินพวกเลนเนี่ยจ้ะ เขาจะคายออกมา นี่ เขาก็จะดีดตัวขึ้นมาเหนือน้ำ เพื่อจะมาพักเนาะ เพราะว่าในน้ำค่อนข้างจะร้อน เผ็ดร้อน เขาก็เลยดีดตัว แต่เขาก็จะคายดินมาตลอดจ้ะ นี่ จะแช่ด้วยกันเลยจ้ะ ชักตีน อาหารเลื่องชื่อของกระบี่หรือภูเก็ตค่ะ ตัวใหญ่เชียว นี่จ้ะ เขามีตาด้วยนะคะเนี่ย ดูก็น่ารักดีเนาะ แต่ก็จะทำไงอะ เขาเป็นอาหารเรา